ว้าว สวัสดีค่ะอยู่กับทีวีดีช็อปชอบช็อปคุ้มชัวร์อยู่กับเราสองคนนะจ๊ะหลีชาวิยดาค่ะ
สวัสดีครับ นี่ แล้วผม <coughs> นวินชื่นจำนงครับ
ตานึกว่าแมทริกโอ้โห
<laughs> วันนี้เนี่ยนะฮะขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ผมขอสาระบวกหล่อ
น่ะ
นะฮะเพราะวันนี้เนี่ยผมได้แว่นตานะฮะ GOT
คุณเท่มากอ่ะ
เท่มากว่ะ
ค่ะ
คือไม่ได้เท่อย่างเดียวนะฮะนี่ไม่ใช่แค่แว่นตากันแดดอย่างเดียวนะครับแต่เป็นแว่นตาที่สามารถปกป้องรังสีจากแสงแดดได้
ค่ะ โอ้โห
99.99% กันเลยทีเดียว
ถูกต้องแต่ไม่ใช่แค่นั้นทำได้กับทุกกิจกรรมกับการใส่แว่นไม่ว่าคุณจะขับรถเล่นกีฬาทำกิจกรรมพิเศษต่างๆนานาคุณมีแว่น GOT เนี่ยเหมาะกับสายตาของคุณมากแต่ก่อนอื่นเลยหลายคนอาจจะรู้จัก GOT อยู่แล้ววันนี้จัดโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆบอกโปรโมชั่นกันก่อนเลย
ครับ โอ้โหอย่างนี้เลย คุณผู้ชมครับคุ้มมากๆนะครับวันนี้ในรายการของเราเท่านั้นนะฮะซึ่งปกติแล้วนะครับราคาอยู่ที่
ค่ะ
3,990 บาทเราได้อะไรบ้างนะครับเราได้แว่นนะครับแล้วก็เลนส์ทั้งหมดเนี่ย5เลนส์ด้วยกันนะครับแล้วก็มีกล่องใส่แว่น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่คือราคาปกติ 3,990 บาทแต่เราไม่ขายเราขายในราคา 1,590 บาทครับ
โอ้โห ยังเราให้คุณมากกว่านั้นด้วยคุณผู้ชมลองดูทางนี้นี่คือสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับเพิ่มเติมกันไปกับรายการของเรานะคะสิ่งที่คุณได้ไป คือซองใส่แว่นผ้าเช็ดเลนส์และนี่เหมาะสำหรับการใส่เลนส์สายตาลงไปด้วยแล้วก็ยังมีสายคล้องต่างๆนะคะแล้วก็ปรับสำหรับการใส่สายคล้องสำหรับเล่นกีฬาทั้งหมดทั้งสิ้น990 บาทเราให้คุณแบบฟรีๆเลย
ยังคุณแชร์ครับ
อะไร
วันนี้ฮะ200 สายแรกนะครับเราแถมให้เลยนะฮะนี่ special เลยนะครับมูลค่า990 บาทนะครับเป็นขาแว่นเป็นกรอบแว่นสีแดงสวยมากๆคุณผู้ชมครับเหมือนตรงที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะสีแดงสีดำนี่นะนี่สวยมากจริงๆนะครับเราแถมให้เลยนะฮะอีก200
ค่ะ ค่ะ
สายครับ
โอ้โห คือให้ไม่อั้นจริงๆเฉพาะในรายการของเราเท่านั้นรีบโทรหาเราด่วน 026660188 นะจ๊ะ
ใช่แล้วนะครับรีบโทรหาเราตอนนี้เลยนะครับและความพิเศษของมันเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่ามันพิเศษและมันคุ้มค่าจริงๆนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวแว่นเนี่ยนะฮะนอกจากมันจะป้องกันแสงแดดได้แล้ว
อะไร ค่ะ
มันยังป้องกันพวกเศษอะไรอะพวกคนบางทีทำงานกับพวกการก่อสร้างหรือการเชื่อมต่ออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเศษที่มันกระเด็นเข้าที่สายตาคุณลูกตาของคุณเนี่ยนะครับบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้แต่แว่นตัวนี้สามารถป้องกันได้
อ่ะถูก ค่ะ ใช่ คือกันฝุ่นแต่ฉันชอบอะไรรู้ไหมการใส่เล่นกีฬาปกติจะมีแว่นชนิดไหนบ้างที่ใส่เล่นกีฬาได้ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรขี่จักรยานเดี๋ยวนี้ฮิตมาแรงมากแต่ GOT ทำให้คุณขี่จักรยานได้แล้วก็มองเห็นทุกการมองเห็นเลย
คือมันเห็นชัดมากถูกต้องแล้วนะครับไม่ว่าจะใช้เขาเรียกว่าใช้ใส่แว่นตาเนี่ยขับรถขับลาใช้ในชีวิตประจำวันหรือเล่นกีฬาอย่างที่คุณแชร์บอกนะฮะ
ปลอดภัยด้วย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าแว่นตัวนี้เนี่ยนะฮะคุณแชร์ครับผมจะทดสอบให้ดูว่า
อะไร ค่ะ ยังไง
มันมีความแข็งแรงมากๆนะฮะเพราะว่าเลนส์ของมันเนี่ยทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับแต่เลนส์ทั่วๆไปคุณผู้ชมครับที่เราซื้อกันเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าทำมาจากพลาสติกธรรมดา
อ๋อค่ะ อืม
เวลาที่เราทดสอบนะครับง่ายๆคุณผู้ชมครับผมจะทุบให้ดูพลาสติกก็ต้องแตก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอ้โหกระจุยเลยแต่เรามีแว่นไงมันไม่กระเด็นเข้าตาเรา
มันไม่กระเด็นเข้าตา
ไม่กระเด็นอย่างแน่นอน
นะครับเวลามันแตกเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คือเลนส์ทั่วไปนะฮะเวลามันแตกแล้วทำไงเสียดาย
เสียดาย
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่ดูสิ
นะฮะเสียเงินเสียทองกันไปนะครับแต่ของเรานะฮะแว่นของเราเนี่ยนะครับวัสดุของเขาทำมาจากเกรดเขาเรียกว่าเป็น
พรีเมียมเลย
เกรดพรีเมียมพวกแว่นตาพรีเมียมต่างๆหรือกันชนรถยนต์จากยุโรปเนี่ยเขาใช้วัสดุตัวนี้
แบรนด์ชั้นนำ ค่ะ ถูก
เราลงทุนฮะเพราะมันไม่แตกฮะคุณผู้ชมครับผมจะทุบให้ดูพร้อมนะฮะคุณผู้ชมครับผมทุบให้ดูเลยนะครับ1
ค่ะเรากล้า
2 3
โอ้โหทุบไปสิยังไงก็ไม่แตกคุณนวีนเดี๋ยวคุณผู้ชมถามมามันเป็นค้อนยาง
อ้าว
ทุบยังไงก็คงไม่แตกหรอก
คุณมีค้อนเหล็กไหมล่ะ
อ่ะมีสิจ้า โเตรียมมาแล้วค่ะ
แม่คุณนี่ทำงานได้ดีมากคราวนี้ผมจะทุบด้วยค้อนเหล็กให้ดูนะคุณผู้ชมครับดูซิว่าจะแตกหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
โอ้ยโอ้ย ดูสิมันไม่แตั
ไม่แตกคร บ
ก น นี่คือโพลีคาร์บอเนตแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นด้วย
สุดยอดมากนะฮะคุณผู้ชมลองดูสิครับ
ค่ะ
ลองดูฮะนี่คือที่ผมทุบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ไม่แตกนะฮะนี่
มันเจ๋งมากอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค้อนยางหรือจะเป็นค้อนเหล็กนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าผมมั่วนะฮะเอาค้อนยางมาทุบนะคุณผู้ชมไม่แตกจริงๆผมมีภาพให้ดูด้วยนะครับเป็นการทดลองนะฮะ
ค่ะ
ดูฮะ
นี่ทุบแล้วทุบอีกทุบแล้วทุบอีกน่ะดูสิทุบกี่ทีก็ไม่แตกดูสิ เทียบกับเลนส์ปกติทั่วไปเห็นไหมคะแตกละเอียดเลย
แตกเลย
ค่ะ
นะครับแต่ของเราไม่แตกนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามีการทดลองนะครับ
นี่ชุบน้ำยาเลย
ชุบน้ำยาเลย
ค่ะ
นะฮะให้ดูเลยนะฮะทนทานต่อการกัดกร่อนมาก
ให้เห็น ถูกต้องอันนั้นคือกรดนะคุณ
นะครับ
ดูสิ
นี่คือเลนส์ที่ป้องกันดวงตาของคุณและดวงตาของคุณเนี่ยนะครับเกิดมามีแค่2เปลี่ยนไม่ได้นะฮะดังนั้นเรามีอุปกรณ์ตัวนี้ในการป้องกันจะดีกว่านะฮะ
ใช่ ค่ะ
นี่รถทับด้วยนะครับ
โอ้โหเหยียบกันเลยเหยียบกันให้เห็นเลย
เหยียบกันให้เห็นเลยนะฮะว่าไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเลนส์ทั่วไปเนี่ยแตกฮะ
นี่ ถูกต้องคือสำคัญคือมันยืดหยุ่นไงมันก็เลยไม่แตกด้วยนะคะและยังมี
ใช่
UV ป้องกัน UV 400 อีกเพราะฉะนั้นใส่ขับรถในแดดจ้าๆได้เลยปั่นจักรยานอยู่ใส่แว่นเนี่ยแหละค่ะ GOT ก็ป้องกันแสงแดดได้ด้วย
ถูกต้องครับผม
นี่
นี่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มันดีจริงๆนะฮะ
ค่ะ ปกติแล้วทั่วไปจะได้เลนส์แบบ2อันถูกไหม
ผม ใช่
แว่น1อันจะมีเลนส์2อันคือมันแยกชิ้นส่วนกันอะ
ครับ
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยมันคือรวมอันเดียว
ถูก
มันทำให้การมองเห็นเนี่ยมันได้ภาพที่มันเต็มมันไม่มีอะไรมาขวางและผมชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ อะไรจ๊ะ
คือใครที่ โทษนะฮะใครที่สายตาสั้น
สายตายาวด้วยได้ไหม
หรือสายตายาวเขามีตัวนี้ซึ่งสามารถที่จะใส่เข้าไปข้างในกับแว่นตัวนี้ได้
เอียงแหละ ค่ะ
เคยไหมฮะคนใส่เขาเรียกว่าใส่แว่นตาสายตาสั้นสายตายาวต้องใส่แว่นตากันแดดซ้อน
ใช่ดู
มันดูตลกอะ
มันดูตลกอ่ะ 2อัน
แต่อันนี้นะฮะผมถอดเลนส์ออกนะฮะผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับว่าด้านในเนี่ยผมสามารถนะครับที่จะเอาเลนส์นะครับเลนส์สายตาทั่วไปเนี่ยนะฮะสายตาสั้นสายตายาวเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้
นี
นะฮะคุณผู้ชมลองดูฮะใส่เข้าไปแบบนี้ก่อนนะครับแล้วกล้องจับชัดๆนะฮะคุณผู้ชมมาฮะ
่ ค่ะ นี่
ผมจะใส่ให้ดูนะครับผมใส่ตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมลองดูนะครับ
ค่ะ
วิธีการใส่ก็ง่ายนะครับมันจะมีล็อกของมันอยู่นะครับใส่เข้าไปด้านหนึ่งนะครับนิ้วโป้งกดแบบนี้แล้วก็ใส่แบบนี้
แค่นั้นเองอ่ะ
ลงไปนะครับ
นี่
ผมก็จะได้แว่นตากันแดดที่ด้านใน มีใส่สามารถที่จะใส่แว่นสายตาได้
แว่นสายตาได้ด้วย
เจ๋งปะล่ะ
เจ๋งมากอ่ะชอบตรงนี้
แล้วคุณก็สามารถใส่ได้อันเดียวโดยไม่ตลกเลย
โอ้โห
ดูดีมากคุณผู้ชม
ดูดีมากเห็นด้วยวันนี้คุณนวินหล่อเป็นพิเศษเลยและมุมมองนะคือมันดีกว่าตรงที่มันมีเลนส์2อันตรงที่ว่ามันเป็นอันเดียวไงเพราะฉะนั้นมุมมองคุณเนี่ยจะกว้างวิสัยทัศน์คุณจะมองเห็นทั้งหมดเลยนี่คือข้อดีแล้วไม่ต้องกังวลว่าเลนส์จะหายด้วย
ครับ ถูกต้อง ใช่ และความคุ้มค่าเนี่ยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าเลนส์จะหายเพราะถ้าหายไปเนี่ยเรามีเลนส์ทั้งหมดเนี่ย5อันด้วยกัน
ค่ะ ถูกต้อง
นะครับเลนส์ที่อยู่ในมือผมนี้นะครับก็คือ Polarize
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมลองดูที่เลนส์นี้ก่อนนะฮะความยืดหยุ่นของเลนส์ฮะ คุณผู้ชมลองดูครับ ผมสามารถที่จะกดแบบนี้ได้นะฮะโดยที่ไม่กลัวมันแตกหรือมันหักเลยเพราะเมื่อ่กี้เราทุบให้ดูแล้วคุณผู้ชมลองดูนี่คือความยืดหยุ่นที่เกิดขึ้นนะฮะแล้ววันนี้เรามีทั้งหมดกี่เลนส์ครับ
ใช ค่ะ โอ้โห5เลนส์ด้วยกัน
5 เลนส์ด้วยกันนะฮะตรงหน้าตรงนี้ฮะคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆเลยนะครับด้านบนสุดตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นเลนส์โพลาไรซ์
ค่ะ มาดูกันเลย ใช่คือช่วยตัดแสงแล้วก็ลดแสงสะท้อนจากผิวน้ำพื้นถนนภาพคมชัดมากกรณีฝนตกทำยังไงคือแสงจากน้ำเนี่ยส่วนใหญ่มันจะสะท้อนขึ้นมาแต่ตัวนี้จะกระจายแสงแล้วตัดแสงให้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องของละอองน้ำฝนจำนวนมากวิสัยทัศน์ในการมองเห็นรับประกันว่าดีอย่างแน่นอน
นะครับ ครับ ผมเสริมนิดนึงตัวนี้ผมใช้ขับรถมาทำงานทุกวัน
ค่ะ
จากที่ผมต้องหลีตาเพราะว่าแสงแดดมันจ้า
อ่า
ตัวนี้ไม่ต้องเลยสายตาสบายมาก
<laughs> ถูก
คุณผู้ชมเคยอยู่ในห้องแอร์ไหมแล้วเวลาเรามองไปออกไปกลางแจ้งอ่ะมันความรู้สึกแบบโหไม่อยากออกไปเลยอ่ะมันดูร้อนมันดูแบบ
ค่ะ อ่า อ่า
มันดูร้อนไปหมดอ่ะแต่เวลาเราอยู่ในห้องแอร์แล้วมันมีฟิล์มเคลือบที่กระจกเนี่ยฟิล์มหนาๆนะตัวนี้เหมือนกันเลยคือมันสบายตาไปหมดเลย
ค่ะ เออ อา เนาะ จริงนะคะ
ต่อไปฮะเรามีอีก4เลนส์ด้วยกันสั้นๆเลยครับคุณแชร์ครับ
ค่ะเลนส์ฉาบประหลอดอันนี้เหมาะมากๆสำหรับการเล่นกีฬากลางแจ้งนะคะเวลาออกไปข้างนอกแดดจัดอันนี้ก็ช่วยได้ส่วนเลนส์ตัดแสงสะท้อนสีฟ้าๆหน่อยคุณผู้ชมเห็นไหม
ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมาะมากสำหรับการใส่กลางวันขับรถขี่มอเตอร์ไซค์ขี่จักรยานใช้ได้เหมือนกันป้องกันความเสี่ยงมาดูสีเหลืองกันบ้างที่ดิฉันใส่อยู่แล้วก็ตรงนั้นนะคะสีเหลืองสำหรับกลางคืนกลางคืนส่วนใหญ่จะเป็นหมอกนะคะเป็นไอน้ำถูกไหมฮะอันนี้ก็จะตัดแสงได้
นี่ หรือรถที่ขับมาสวนกันตรงข้ามเนี่ยมันสาดเข้าตาตัวนี้จะช่วยเลย
ถูก จริงเหมาะมากๆเพื่อความปลอดภัยและสุดท้ายเป็นสีใสๆฉาบประหลอดอ่อนนะคะอันนี้เหมาะกับวันสบายๆเช่นใครทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ใส่ตัวนี้ไว้เลยนะคะป้องกัน
นะครับ
UV ได้ด้วย
ถูกต้องแล้วนะครับไม่ใช่แค่ป้องกันแสงแดดอย่างเดียวนะครับแต่ยังป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเลนส์ของเราเนี่ยป้องกันได้
ค่ะ ใช่
100% อย่างแน่นอนนะฮะมาดูดีกว่านะครับว่าการยืดหยุ่นนะครับของโครงสร้างแว่นตัวนี้เนี่ยทำได้ดีมาก
ค่ะ อา
นะฮะเพราะว่าไม่ว่าศีรษะของคุณจะใหญ่ขนาดไหน
<laughs>
แว่นตัวนี้สามารถปรับได้หมดเลยคุณผู้ชมลองดูฮะกล้องขอมาใกล้ๆเลยนะครับผมจะง้างให้ดูนะฮะถ้าคนศีรษะใหญ่หน่อยเนี่ยนะครับเวลาที่เราใส่เนี่ยนะครับบางทีอาจจะเจ็บ
อา ค่ะ
เพราะว่ามันจะบีบที่ตรงขมับนะฮะแต่ตัวนี้มันสามารถที่จะยืดหยุ่นได้อย่างเต็มที่เลย
อืม อืม
นะครับเท่านั้นยังไม่พอนี่นะฮะผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับคนไทยเอาพูดกันตรงๆมีปัญหาเรื่องของดั้ง
ว่า โอ้จริง
คนไทยไม่ใช่ฝรั่งจะดั้งสูงทำไม
เนาะ
คนไทยเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าเวลาใส่แว่นตาแล้วมีปัญหาแต่ตัวนี้ออกแบบมาพิเศษสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้คุณผู้ชมลองดู
ค่ะ
นี่เป็นยี่ห้อเดียวนะฮะที่สามารถทำตรงนี้ได้นะฮะสามารถปรับดั้งตรงนี้ได้นะครับดังนั้นทำให้คุณนั้นเนี่ยใส่แล้วไม่ต้องรู้สึกเคอะเขินเลยเคยโดนล้อไหมใส่แล้วแบบว่าทำไมมันลอย
เออ ไหลลงมาด้วย
นั่นแหละฮะตรงนี้สามารถปรับได้และสิ่งที่เจ๋งที่สุดนะฮะสำหรับการเล่นกีฬาตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับเห็นยางตรงนี้ไหมฮะ
เออ
เขาไว้ทำอะไรทราบไหมครับ
กันเหงื่อ
กันเหงื่อเวลาเล่นกีฬาฮะไม่ให้ไหลเข้าตานั่นเอง
โอ้โห เพราะฉะนั้นนะใครเป็นนักกอล์ฟเหมาะมากๆเลยส่วนใหญ่นักกอล์ฟจะขาดแว่นสำหรับการตีกอล์ฟเพราะว่าต้องออกกลางแดดอยู่แล้วแต่ตัวนี้
ใช่แล้ว
GOT เหมาะมากๆกันเหงื่อได้ด้วย
ถูกต้องฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณแชร์พูดถึงการเล่นกีฬาก็ดีแล้วผมจะเปลี่ยนให้ดูนะฮะคุณผู้ชมครับผมเปลี่ยนเป็นสายฮะเพราะวันนี้เราแถมสายด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
เปลี่ยนง่ายๆ
จริง
เห็นไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมลองดูฮะกล้องครับผมบิดออกแบบนี้
แค่บิดนี่
ออกไปนะครับแล้วผมก็เอาตัวนี้นะฮะมาใส่นะครับคุณผู้ชมครับ ใส่เข้าไป
แค่นั้นเอง
แบบนี้ครับ
มีตัวล็อก
ผมก็จะได้แว่นตาที่ไว้สำหรับใส่เล่นกีฬาแล้ว
ค่ะ
เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับลองดูสิครับ
เจ๋งมากอ่ะ
ปรับเปลี่ยนได้ถอดได้ถ้าแว่นราคา
ค่ะ
7,000 คำถามคือเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วผมจะให้ดูนะฮะว่ากล้องราคาแพงๆเนี่ยนะฮะน้ำหนักของมันเนี่ยมันหนักจริงๆ
ค่ะ แว่นถ้าแพงๆเนี่ยประมาณเท่าไหร่
คุณผู้ชมครับนี่คือแว่นที่ผมซื้อในราคา
น้ำหนัก
10,000 นะฮะ
10,000นะ
10,000นะฮะดูน้ำหนักของมันครับกล้องมาจับใกล้ๆครับ น้ำหนักของมันนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก50
ค่ะ
กรัมได้ไหมฮะ
เนาะได้เนาะ
หนักอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ
นี่ เปรียบเทียบให้เห็นชัดๆเลย
ผมเอาออกนะครับผมวางดู ปึ้ง
ค่ะ
เบามาก
โอ้โห หลายคนบอกเอาบวกตัวเลนสิบวกตัวเลนลงไป
ผมเอาเลนส์ใส่เข้าไปให้อะ
ลองดู
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ก็ยังเบาอยู่ดีอะ
คุณผู้ชมครับใส่แบบนี้ทั้งวันไม่เจ็บแน่นอนฮะ
เอ๊ จะมัวรอช้าอยู่ทำไมวันนี้จัดโปรโมชั่นแบบเต็มๆเลยดูสิว่าคุณได้อะไรบ้างในเซตดูสิคะแว่นปกติแล้วจ่ายราคานะคะได้อันเดียวแต่อันนี้คุณได้เลนถึง5เลนด้วยกันกลางวันกลางคืนได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะครับจากปกตินะฮะ
ค่ะ
3,990 บาทวันนี้ไม่ขายขายเพียง
1,590 บาท
1,590 บาท
แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมด TVD Shop ชอบช็อปคุ้มชัวร์ให้คุณคุ้มค่ากว่านั้นค่ะกับอีกหนึ่งเซตที่เราให้คุณแบบฟรีๆเลยได้ทั้งซองได้ทั้งผ้าเช็ดนะคะแล้วก็ได้ตัวนี้หลายคนอยากได้สำหรับคนสายตามีปัญหานะคะเอาไปด้วยเลยสายรัดสายคล้องได้ไปหมดเลย990
ครับ
บาทไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ
วันนี้ไม่พอฮะเพราะว่าผมแถมนะครับนี่คือโครงแว่นอีกหนึ่งอันนะครับเป็นสีแดงแล้วก็สีดำนะฮะพิเศษเลยราคานี่990
ค่ะ
บาทนะ
จ้า
แถมให้ด้วยนะคุณผู้ชมครับรีบโทรหาเราตอนนี้ทั้งหมดนี้ที่เราพูดในราคาเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้นรีบโทรหาเราตอนนี้ที่ 026660188 ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ 026660188 ครับ
รหัสสินค้า 100498 จ้า
การใช้แว่นตาสำคัญมากสำหรับอาชีพนี้ ต้องหาแว่นตาที่ใส่ได้ทั้งกลางวันกลางคืน จนมาเจอแว่นตาเนี่ยแหละครับ แว่นตา GOT ตอบโจทย์ผมจริงๆครับ อีกทั้งยังมีเลนส์สีเหลืองด้วย ผมชอบมากครับกับแว่นตา GOT
เวลาทำงานแดดจัดๆมีบางครั้งค่ะ ตาเราก็ต้องสู้แสงแดด ก็ใส่แว่นกันแดดนะคะ แต่ก็ยังสู้แสงแดดไม่ได้เลยค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนมาใส่แว่น GOT มีเลนส์ตัดแสง Polarize ขนาดแสงแดดจัดๆก็ยังรู้สึกสบายตาอยู่เลย ชอบมากเลยค่ะ
ผมทำงานหน้าจอทุกวันเลยครับ บางครั้งจ้องจนแสบตา แต่ทำไงได้ครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะนั่นคืองาน ตั้งแต่ผมรู้จักแว่น GOT เป็นแว่นเลนส์คุณภาพดี ที่ใส่แล้วสะดวกสบายมากๆเลยครับ อีกอย่างผมมีปัญหาเรื่องของสายตาสั้น แต่ไม่มีปัญหาเลยครับ แว่นตัวนี้เป็นแว่นที่มีกรอบเลนส์2ชั้น เหมาะสำหรับคนสายตาสั้นครับ ใส่แล้วสะดวกสบายมากเลยครับ
แว่นตา GOT นวัตกรรมใหม่ของการปกป้องดวงตาที่ไม่ใช่แค่มีไว้กันแดด
เลนส์ผลิตจากโพลีคาร์บอเนตแข็งแรงทนทาน มีความยืดหยุ่นสูง ดีไซน์พิเศษเป็นเลนส์ชิ้นเดียว ให้ทัศนวิสัยที่กว้างกว่าเลนส์แบบ 2 ชิ้น เคลือบสารปกป้องรังสี UV 400 ได้ 99.99%และยังป้องกันดวงตาจากฝุ่น หรือวัตถุที่กระเด็นมาเข้าตา
กรอบแว่นดีไซน์พิเศษไม่เหมือนใคร ไม่บีบรัด เบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่ สามารถปรับที่รองจมูกเพื่อเข้าได้กับทุกรูปหน้า และมีขอบยางด้านบน ป้องกันเหงื่อไหลเข้าตา
ปกป้องดวงตาของคุณได้ทุกกิจกรรมกับชุดเลนส์ที่เปลี่ยนได้ถึง 5 แบบ ตอบสนองทุกการใช้งาน
ให้คุณเป็นเจ้าของกับแว่นตา GOT จากราคาปกติ 3,990 บาท ในเซ็ตประกอบไปด้วย กรอบแว่นสีดำ 1 ชิ้น เลนส์ตัดแสงสะท้อนโพลาไรซ์1ชิ้น เลนส์สีฟ้า 1 ชิ้น เลนส์สีเหลือง 1 ชิ้น เลนส์ฉาบประหลอด 1 ชิ้น เลนส์ใส 1 ชิ้น กล่องแว่นกันกระแทก 1 ชิ้น และแถมฟรีไปกับชุดกรอบแว่นสำหรับเลนส์สายตา 1 ชิ้น ถุงแว่นพร้อมผ้าเช็ดแว่น 1 ชุด สายคล้องแว่น 1 ชุด สายคล้องแว่นสำหรับเล่นกีฬา 1 ชุด มูลค่า 990 บาท และยังไม่พอสำหรับ 200 สายแรกเท่านั้น แถมฟรีไปกับกรอบแว่นสีดำแดง 1 ชิ้นมูลค่า 990 บาท รวมมูลค่าทั้งหมด 5,970 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น ย้ำว่าทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้น ให้สำหรับ 200 สายแรกที่โทรหาเราก่อนตอนนี้ที่ 02 666 0188 02 666 0188
โอ้โห สายเข้ามาแล้วขอบคุณสำหรับลูกค้าที่น่ารักนะจ๊ะ
ครับผม
ทั่วประเทศไทยเลย
จะบอกว่าผมมีประสบการณ์ในการซื้อแว่นว่าผมเป็นคนชอบใส่แว่นมากเวลาที่ผมซื้อแว่นเนี่ยนะครับบอกได้เลยไม่ต่ำกว่าหมื่น
จ้ะ อ่ะถูก
แต่ซื้อไปเนี่ยได้อะไรได้แว่นหนึ่งอัน
อ่า
แล้วก็ได้กล่องกระดาษ กับซองผ้าเล็กๆอันหนึ่ง
<laughs> แค่นั้น
แต่วันนี้คุณจ่ายในราคาเท่าไหร่ 1,590 บาทเขาลงทุนให้กล่องใส่แว่นอย่างดีนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือกล่องใส่แว่นอย่างดีซึ่งผมเคยจ่ายเงินระดับหมื่นผมไม่ได้กล่องแบบนี้
ได้แค่กล่องกระดาษ
ได้แค่กล่องกระดาษนะฮะเปิดออกมาเนี่ยนะฮะด้านในเนี่ยนะครับเขาจะมีเป็นฟองน้ำนะฮะไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้ใส่เลนส์ซึ่งวันนี้คุ้มค่ามาก
ค่ะ จริง
ซื้อ1แว่นได้ถึง5เลนส์ด้วยกัน
ถูก
นะฮะและเลนส์ของเขาดีมากนะฮะซึ่งเมื่อกี้ที่ผมทดสอบให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ทุบไม่แตก
จริง เพราะว่ามันเป็นวัสดุจากโพลีคาร์บอเนต
ผมโชว์ให้ดูอีกรอบนึง
เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ
ไปนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือเลนส์ทั่วไปนะฮะคุณผู้ชมครับเลนส์ทั่วไปที่เราหาซื้อกันแล้วบางคนเนี่ยบอกว่าอะไร
ค่ะ
ซื้อตลาดนัดก็ได้99 บาท159ขอโทษนะฮะลูกตาคุณมีแค่2ดวงนะฮะ ไม่สามารถหาอะไรเปลี่ยนได้นะครับคุณใช้159เพื่อป้องกันสายตาของคุณซึ่งเกิดมามีแค่2ดวงเท่านั้นไม่ได้เด็ดขาดนะครับแว่นตาที่ซื้อมาเลนส์ที่เขาแถมเนี่ยนะครับเป็นพลาสติกธรรมดานะครับซึ่งมันไม่ได้ปกป้องอะไรเลยจากแสง
ค่ะ ค่ะ
UV แล้วเวลาที่เราทุบออกลงไปแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ครับว่ามันคือพลาสติกธรรมดานั่นเองพร้อมนะฮะ1 2 3
โอ้ยเหรอแตกละเอียดจ้า
แตกละเอียดแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือแว่นตาทั่วๆไปนะฮะผมไม่เอามือปัดแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้โดนบาดมือเลยนะฮะนี่คือแว่นตาทั่วๆไปนะครับมันเป็นพลาสติกนั่นเองนะครับแต่แว่นตาของเราขอโทษนะฮะผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยคือตัวที่เราแถมให้ด้วยนะครับที่เมื่อกี้บอกว่าความคุ้มค่าของมันเราแถมให้ถึง5เลนส์ด้วยกันนะครับและนี่คือเลนส์สีเหลืองเหมาะมากๆสำหรับการขับรถตอนกลางคืนและของมันทนทานจริงๆฮะคุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับผมจะทุบให้ดูนะฮะ1 2 3ไม่แตกครับคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวคุณ อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
คุณแชร์ก็มาตลอดเลยคุณนะ
อันนี้ดีกว่า ค่ะ
คุณผู้ชมคุณแชร์บอกให้ทุบด้วยค้อนเหล็กเมื่อกี้นี้ทุบด้วยค้อนยางไม่เชื่อถ้าพร้อมแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วผมจะทุบไปดูนะครับด้วยค้อนเหล็กดูซิว่าจะแตกหรือเปล่า1 2 3ไม่แตกครับคุณผู้ชม เจ๋งมากๆครับดีที่สุดเลยนะครับกับแว่นตาตัวนี้นะครับแว่นตา GOT นะครับแล้วเรามีภาพให้ดูด้วยนะครับว่าของเขาเนี่ยนะฮะดีอย่างไรทุบไม่แตกนะครับบอกได้เลยว่าไม่แตกนะฮะแต่ไม่แนะนำนะฮะให้เอาค้อนเหล็กไปทุบที่บ้านเดี๋ยวซื้อไปเพราะว่าเลนส์อาจจะถลอกได้วันนี้เราทดสอบให้ดูนะฮะแล้วเราก็เอาเลนส์นะครับไปแช่ในน้ำกรดนะฮะเป็นน้ำยานะฮะซึ่งมันไม่ทำปฏิกิริยาอะไรเลย
จริงนี่แหละค่ะ
กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจ่าย 1,590 บาท คุณใช้ถึงลูกบวชอะ
โอ้ถูกต้องคุ้มค่าขนาดนี้
มันคุ้มค่ามากๆนะฮะแล้วก็มีเลนส์ให้
เนี่ย
5 เลนส์ด้วยและเลนส์ทุกเลนส์ของเราป้องกันหมดนะฮะ
ใช่ยืดหยุ่นสูงรถทับรถเหยียบยังไม่แตกเลยเพราะว่าเขายืดหยุ่นนั่นเองวัสดุจากโพลีคาร์บอเนตนะแข็งแรงทนทานยืดหยุ่นแล้วก็ยังป้องกัน UV ถึง 400 ด้วย
นี่เราทดสอบให้ดูเลยนะฮะ
ค่ะ
และตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเขาจะใช้ส่วนใหญ่จะใช้กันเป็นเลนส์ในแว่นตาที่มัน แบบระดับสูงๆหน่อย
ใช่
นะครับ
แว่นตาชั้นนำแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
ใช่
กันชนรถระดับโลกหรือแม้กระทั่งหมวกกันน็อกนะคะ
หรือ ใช่ ยี่ห้อดังๆ
ใช
นะฮะที่ทุกวันนี้เราจะเห็นขับตามท้องถนนนี่นะครับใช้วัสดุตัวเดียวกันคุณผู้ชมลองดูฮะผมจะงอให้ดูนะฮะคุณผู้ชม
่ค่ะ งอขนาดนี้ดูสิ
เป็นยังไง
ยืดหยุ่นมาก
มันดีมากแว่นอื่นทำได้เหรอทำได้ท้าฮะเอามาหาผมเลยถ้าแว่นอื่นทำได้แต่แว่นของเราทำได้กับ
ไม่ได้
GOT นะฮะอ่ะปรบมือหน่อย
ค่ะ โอ้โห ยืดหยุ่นสูงขนาดนี้เหมาะมากๆเลยใช้งานได้ยาวนานเลยบอกได้เลยว่าซื้อครั้งเดียวใช้ยันลูกบวชที่นวินว่า
โอ้ ถูกต้อง
พูดถึงเรื่องของเลนส์เลนส์มีถึง 5 เลนส์ที่คุณจะได้ไปคือเราจัดเต็มให้คุณเลยไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วแต่ละเลนส์แตกต่างกันยังไงบ้างอย่างเลนส์แรกนะคะก็เป็นเลนส์
ครับ
polarize ตัดแสงสะท้อนผิวน้ำอันนี้เราชัดเจนเลยพื้นผิวถนน
ผมชอบเลนนี้ที่สุด
ขับรถตอนกลางวันถูกมีเลนส์ฉาบประหลอดด้วยนะคะเหมาะกับคนที่ชอบเล่นกีฬากลางแจ้งออกไปในช่วงแดดจัดๆอันนี้ช่วยได้มากๆแล้วก็เป็นแฟชั่นดูดีมีเสน่ห์ด้วยต่อไปเป็นเลนส์ตัดแสงสะท้อนสีฟ้าๆคุณผู้ชมเห็นไหมคะอันนี้ป้องกันแสงสะท้อนจากแสงแดดเหมาะกับคนที่ชอบขับรถนะคะทั้งกลางวันนะคะป้องกันความเสี่ยงต่างๆต่อมาเป็นเลนส์สีเหลืองค่ะเลนส์กลางคืนนะคะอันนี้เวลาขับรถกลางคืนเวลารถสวนมาอันนี้ช่วยตัดแสงสะท้อนได้หรือว่าหมอกต่างๆก็ตัดแสงหมอกได้ด้วย
นะครับคุณผู้ชมครับผม ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
สุดท้ายเป็นเลนส์สีใสๆอันนี้นะคะด้านหน้าเลยก็เป็นฉาบประหลอดสีอ่อนนะคะเหมาะกับคนชอบทำการหน้าคอมพิวเตอร์อันนี้ทั้ง 5 เลนส์รับไปเลยอยู่ในเซ็ตของเราเลยนะคะ
1,590 บาทรีบโทรหาเราตอนนี้นะครับที่ 026660188 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
026660188 นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้ไม่ได้ล้อเลียนนะครับแต่ผมพูดกันตรงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีดั้ง เอาดั้งไม่สูงอ่ะนะครับถามว่าใส่ได้ไหมใส่แล้วคะเขินไหมไม่เลยเพราะว่าตัวนี้สามารถที่จะปรับดั้งได้
ค่ะ นี่ไง
นะคุณผู้ชมลองดูฮะผมบีบเข้านะครับแล้วก็ขยายออกได้แบบนี้
นี่
นะครับดังนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้หมดนะฮะไม่ว่าคุณจะจมูกโด่งหรือไม่โด่งนะฮะอันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยแต่ผมกำลังมอบสิ่งที่มันเหมาะสมกับคุณมากที่สุดแล้วแว่นตัวนี้สามารถที่จะขยายได้
นี่ไง
ไม่ว่าคุณจะศีรษะเล็กศีรษะใหญ่มันสามารถยืดหยุ่นได้
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วไม่ต้องตกใจถ้าคุณซื้อไปแล้วมันหลุดแบบนี้ ยี่ห้ออื่นนี่คือพังนะฮะ
ค่ะ
ของเราไม่ใช่นะครับของเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับแล้วคุณก็จะมีสายคาดไว้สำหรับเล่นกีฬา
ค่ะ
นี่นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะฮะ
ค่ะ
มันอเนกประสงค์มากนะครับเอาตรงๆวันนี้ขายคือขายความคุ้มค่ามากๆนะฮะ
ถูก นี่แหละค่ะ
เป็นยังไง
ปรับสายได้ด้วย
นี่คือปรับสายได้ด้วยนะฮะและสามารถใส่เล่นกีฬาได้ด้วยแล้วยี่ห้ออื่นไม่มีนะครับตรงนี้ฮะยางตรงนี้ฮะคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะยางมีไว้ทำอะไรกันเหงื่อมันหล่นเข้าตา
ค่ะ เห็นไหม ค่ะ <laughs> ซึ่งเหมาะมากเป็นปัญหาของใครหลายคนเวลาออกกำลังกาย
ผมเนี่ยเคยมีปัญหาว่าเหงื่อมันเข้าตาแล้วก็ต้องถอดออกมาแล้วก็มาเช็ด
จริง
แต่อันนี้เขาคิดได้อะ
ค่ะ
ว่าเขามียางตัวนี้กันเหงื่อเข้าตา
ถูกต้อง
นะครับ แล้วเขาคิดเผื่อสำหรับคนที่อะไร
สายตามีปัญหา
คนที่สายตาสั้นหรือยาวแล้วต้องการที่จะใส่แว่นกันแดดนะครับเขาคิดเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมครับเขาทำตัวนี้ไว้นะครับเขาทำตัวนี้ไว้นะฮะเขาให้คุณผู้ชมได้ใส่แบบนี้เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แป๊กเข้าไปนะฮะ
นี่ไง
พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเอาตัว เลนส์เนี่ยนะฮะใส่ด้านหน้าได้เลยนะครับนั่นหมายความว่าคุณจะใส่แว่นตาสายตา1อันกับแว่นตากันแดด
หนึ่งอัน
ในอันเดียวกัน
จริงไม่ต้องมาใส่2อันแบบเก่าอีกต่อไปมันเทอะทะมันตลกนะคะวันนี้บอกเลยว่าเราจัดเซตโปรโมชั่นคุ้มค่ามากๆขายความคุ้มค่านะคะ1เซตประกอบไปด้วย5เลนส์ด้วยกันนะคะแล้วยังมีกล่องใส่อีกด้วยปกติราคาเท่าไหร่
ไม่ต้องอีกเลย ปกติราคา 3,990 บาทวันนี้เราไม่ขายนะครับเราให้ทั้งหมดนี้ในราคา
ค่ะ 1,590 บาท
1,590 บา ท
และยังไม่หมดอย่างที่บอกว่าความคุ้มค่าของเราเราให้คุณมากกว่านั้นในมือดิฉันตรงนี้คุณได้ไปเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มมูลค่า990 บาทได้ทั้งถุงใส่แว่นได้ทั้งผ้าเช็ดเลนนะคะได้ทั้งสายคล้องสายใส่เล่นกีฬาแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะให้ไปเลยเลนสำหรับการใส่สายตาด้วย
คุณผู้ชมครับคิดเผื่อให้เลยนะครับผมฉลาดที่สุดแล้วในการซื้อของเอาพูดตรงๆผมเป็นคนที่งกมาก
ค่ะ
วันนี้ซื้อแว่นตาผมแถมตัวนี้ให้ด้วยนั่นหมายความว่าคุณซื้อไปเนี่ยคุณได้แว่น2อันแล้วนะเพราะคุณมีเลนส์5อัน
ค่ะ จริง
คุณมีโครงแว่นอยู่2อัน
ค่ะ
คุณซื้อในราคา 1,590 บาทเหมือนคุณได้2อันครับ
โอ้โหแล้วจะมัวรอช้าอยู่ทำไม 1,590 บาทโทรมาเลย 02 666 0188 บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะรีบโทรหาเราด่วนตอนนี้เลยค่ะ
แว่นตา GOT นวัตกรรมใหม่ของการปกป้องดวงตาที่ไม่ใช่แค่มีไว้กันแดด
เลนส์ผลิตจากโพลีคาร์บอเนตแข็งแรงทนทาน มีความยืดหยุ่นสูง ดีไซน์พิเศษเป็นเลนส์ชิ้นเดียว ให้ทัศนวิสัยที่กว้างกว่าเลนส์แบบ 2 ชิ้น เคลือบสารปกป้องรังสี UV 400 ได้ 99.99% และยังป้องกันดวงตาจากฝุ่น หรือวัตถุที่กระเด็นมาเข้าตา
กรอบแว่นดีไซน์พิเศษไม่เหมือนใครไม่บีบรัดเบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่สามารถปรับที่รองจมูกเพื่อเข้าได้กับทุกรูปหน้าและมีขอบยางด้านบนป้องกันเหงื่อไหลเข้าตา
ปกป้องดวงตาของคุณได้ทุกกิจกรรมกับชุดเลนส์ที่เปลี่ยนได้ถึง 5 แบบ ตอบสนองทุกการใช้งาน
ให้คุณเป็นเจ้าของกับแว่นตา GOT จากราคาปกติ 3,990 บาทในเซ็ตประกอบไปด้วยกรอบแว่นสีดำ 1 ชิ้นเลนส์ตัดแสงสะท้อนโพลาไรซ์1ชิ้นเลนส์สีฟ้า 1 ชิ้นเลนส์สีเหลือง 1 ชิ้นเลนส์ฉาบประหลอด 1 ชิ้นเลนส์ใส 1 ชิ้นกล่องแว่นกันกระแทก 1 ชิ้นและแถมฟรีไปกับชุดกรอบแว่นสำหรับเลนส์สายตา 1 ชิ้นถุงแว่นพร้อมผ้าเช็ดแว่น 1 ชุดสายคล้องแว่น 1 ชุดสายคล้องแว่นสำหรับเล่นกีฬา 1 ชุดมูลค่า 990 บาทและยังไม่พอสำหรับ 200 สายแรกเท่านั้นแถมฟรีไปกับกรอบแว่นสีดำแดง 1 ชิ้นมูลค่า 990 บาทรวมมูลค่าทั้งหมด 3,970 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 1,590 บาทเท่านั้น ย้ำว่าทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ 1,590 บาทเท่านั้น ให้สำหรับ 200 สายแรกที่โทรหาเราก่อนตอนนี้ที่ 02 666 0188 02 666 0188
บอกได้เลยนะคะ ช่วงสุดท้ายแล้วนะ ความคุ้มค่าของแว่นกันแดด GOT อยู่ที่ 2 อย่างก็คือเลนส์แล้วก็กรอบแว่นมาดูเลนส์กันก่อนนะคะ อันนี้โพลีคาร์บอเนตเพราะฉะนั้นเขามีความแข็งแรงคงทนมาก อันนี้เป็นเลนส์ทั่วไป มาดูกันว่าถ้าเป็นเลนส์ทั่วไปนะคะ ทุบไปจะแตกหรือไม่
โอ้
ป้าบ
ย
เรียบร้อยจะเหลือเหรอคะแต่นี่
ครับ
ในมือดิฉันก็คือเป็นเลนส์ของ
ครับ
GOT มีความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย
ครับผม
ทุบกี่ทีกี่ทีกี่ทีก็ไม่แตกค่ะ
นี่นี่ นี่ ในระหว่างที่ทุบนี้นะคุณแชร์กันได้ถึงหน้าแฟนเขาอยู่นะครับคุณผู้ชมครับกลับมาดูทางนี้ดีกว่านะครับว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะฮะบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเลนส์ที่ดีมากนะครับมีความยืดหยุ่นสูงนะฮะสูงทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่นะฮะผมบีบให้ดูนะครับมีความยืดหยุ่นสูงมากๆนะครับแล้วก็แว่นตานี้เหมาะกับคนที่สายตาสั้นอยู่แล้วใส่ได้สายตาดาวอยู่แล้วใส่ได้เพราะว่าเรามีเลนส์ตัวนี้นะฮะให้ด้วยนะครับคุณสามารถเอาเลนส์สายตานะครับอยู่ได้นะครับแล้วคุณก็เอาแว่นนี่นะฮะเป็นเลนส์ของเรานี่นะครับใส่เข้าไปนะครับดังนั้นคุณสามารถใส่ได้ในแว่นอันเดียวกันนะครับและน้ำหนักเบามากโปรโมชั่นวันนี้
นี่ ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ โอ้โห
1,590 บาทคุณแชร์ครับ
นี่ได้ไปทั้งหมดนี้เลยนะคะ5เลนส์ด้วยการจัดเซตให้คุณไปเลยนะคะปกติ 3,990 บาทเหลือเพียงแค่ 1,590 บาทยังไม่พอคุณได้เซตนี้ไปด้วยนะคะเซตนี้ก็คือ 990 บาทเราให้คุณไปแบบฟรีๆเลยนะคะมีทั้งซองทั้งผ้าทั้งเลนส์สายตานะคะแล้วก็สายคล้องอีกต่างหากเอาไปเลยไม่ต้องจ่ายเพิ่มค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้พิเศษ200สายแรกเท่านั้นจะครบแล้วนะครับเราแถมให้อีก1กรอบเลยนะฮะเป็นสีแดงสีดำสวยมากนะฮะนั่นหมายความว่าคุณจ่าย
ค่ะ ค่ะ
1,590 บาทคุณได้ไป5เลนคุณเอามาใส่ตัวนี้ได้เหมือนได้2ชิ้นนะคุณ
ถูกต้อง
เหมือนได้2อันนะคุณผู้ชมครับดังนั้นรีบโทรหาเราตอนนี้ให้ทันก่อนที่จะหมดเวลานะครับ02 666 0188ย้ำอีกครั้งหนึ่ง02 666 0188นะครับ
ค่ะ 1,590 บาทเท่านั้นเอาล่ะโปรโมชั่นช่วงนี้ยังมีกันต่อในรายการถัดไปแต่ว่าจะเป็นสินค้าอะไรติดตามดูกันต่อเลยแต่เราสองคนหมดหน้าที่แล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ